มเต็มไม่อยู่ออกทุกกลุ่มเลยค่ะ ในรอบสิบห้าปีเลยนะ ไหนอะพี่เอสอยู่ไหนอะทุกคนพี่เอสมาสิพี่เอสมาหาหนูที่นี่เร็ว
ขึ้นมาหมดแล้ว
ป้าเจคือจิ้นกับพี่เอสหมอปิงบอก พี่เอสอยู่ไหน ไหนพี่ลูกเอส อยู่ไหนแล้ว อยู่อยู่นี่เหรอทุกคนป้าเจเออพี่พี่เอสอยู่นี่เหรอ ไม่เห็นอะ ชีไลฟ์อยู่เหรอ ไม่มีนะทุกคน คุณคอปเตอร์บอกพี่เอสมาหาแม่ชี่ที่นี่เร็ว บอกพี่เอสมาหาแม่ชี่ที่นี่อ่ะทุกคนค่ะใครยังไม่ได้โหลด เอ เอส Play นะรีบไปโหลดนะคะแค่สี่สิบเก้าบาทนะ เอ เอส Play นะคะแล้วก็ดูได้เลยแล้วก็ดูย้อนหลังได้ด้วยจะได้ดูสามรอบด้วยกันนะคะเป็นรอบเป็นรอบเอ่อ ชุดประจำชาตินะคะแล้วเดี๋ยว prelim ตอนหนึ่งทุ่มเวลาไทยนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เอ้ยไม่ใช่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ final แปดโมงเช้าเวลาไทยนะคะทุกคนสองทุ่มไม่ไม่มีถ่ายทอดแล้วนะคุณแม่เขาจบตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะใครอยากเข้าใจผิดนะยี่สิบเอ็ดคือแปดโมงเช้าเวลาไทยนะคะ พี่ลูเอสร้องไห้หรือยังนั่นสิอยากสัมภาษณ์เพราะว่าพี่ลูเอสไม่ได้อยู่ที่ฮอตอนนั้นนะคะพี่ลูเอสทำงานอยู่แต่ไม่รู้ทำงาน ไม่รู้ว่าทำงานเสร็จหรือยังตอนลูกสาวเดินนะคะอืม แต่ว่าตอนนี้พี่เอสมาแล้ว <coughs> กุ๊ก ฉันไม่กล้าอ่านชื่อเธอเลยอะ <laughs> จากกุ๊กเมียบิ๊กจอร์สู่กุ๊กอะไรเนี่ย <laughs> ตื่นเต้นสิทุกคนตื่นเต้นมากเลยรอบ prelim เพราะว่าขนาดแค่รอบชุดประจำชาติเมื่อกี้ก็ตื่นเต้นแล้วอะ เอ๊ะรอบ prelim นี่มีรอบชุดว่ายน้ำด้วยไหมอะ prelim หนึ่งทุ่มค่ะ prelim หนึ่งทุ่มวันนี้ค่ะ prelim มีชุดว่ายน้ำไหมคะทุกคน มีปะว้าย ว้าย ลุ้นกันอีกแล้วทุกคนชุดว่ายน้ำกับชุดราตรี เดี๋ยวเจอเลย เจอลูกวีวีหมุนเลย สามหมุนพุบพับพุบพับพุบพับนะคะเดี๋ยวรอดู แต่เชื่อว่าวีวีเอาอยู่ <laughs> เชื่อว่าวีวีเอาอยู่อืมที่ผ่านมามาเป็นเกม <laughs> แม่ชี้ว่าแนวไหนเหรอคะพีริม มันมีสองห้องเสื้อ ถ้าพูดชื่อห้องเสื้อพวกเธอก็จะรู้เลยว่าจะเป็นแนวไหนอืม ดังนั้นไม่พูดดีกว่า <laughs> ไปลุ้นพร้อมกันนะคะไปลุ้นพร้อมกันนะคะถูกวันนี้วี
พ่อกลับมาทัน
กลับมาทันอะไร
ห้ามบอกห้องเสื้อ
อ๋อ <laughs> เมื่อกี้เห็นท่าคิดแล้วคิดว่าจะบอกเหรอคะ
อืม
แม่ฟินมาวันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะทุกคน full team นะคะสามแม่ครัวนะวันที่ยี่สิบเอ็ด แม่ชีสวยมากวันนี้ขอบคุณนะคะพ่อกลัวแม่บอกรีบวิ่ง <laughs> ขอบคุณนะคะทุกคนชายแท้คอยเตือนเออแม่น้ำตาจะไหลจริงนะคะเดี๋ยวใครมารอบ prelim นะคะมาเจอกันนะแม่ไปเบิกตัวนัวเนียมามาติวหมุนด่วน <laughs> เจอเลย
เห็นใน
ฮะปาวานมาอีกเหรอเมื่อกี้
เห็นนกโปโตแล้วคิดถึงโนเนีย
แม่ไปทำอะไรมาหน้าเปลี่ยนเลยแม่ทำ ไอ เอฟ ค่ะทุกคนแม่ทำ ไอ เอฟ แล้วก็มาร์กหน้านวดหน้าทุกวันไม่เคยขาดเลยนะคะแล้วก็ทำวีเนีย สวยไหม สวยเพราะวีเนียปะ ขอภาพป้าเจก่อนลุงอู๊ด <laughs> หุยเธออ่ะเมาส์เมาส์อันนี้เมาส์ได้มีมีคลิปยืนยันมีคลิปประกอบด้วยนะคะลุงอู๊ดก็คือ ลุงอู๊ดก็คือ ยกกล้องขึ้นมาถ่ายเม็กซิโกกับลาติน่านะคะด้วยความภาคภูมิใจอารมณ์เหมือนแม่ชียกกล้องขึ้นมาถ่ายวีนาแบบนั้นเลยแล้วก็ยิ้มไม่หยุดยิ้มช่ำมากคุณแม่ <laughs> เปิดให้ดูคลิปนิดนึง นี่นะคะ นี่นะคะชีหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายละอ่าหยิบกล้องขึ้นมาละอ่ายิ้มหยิบกล้องจริตหยิบกล้องนะคะโอ้ยิ้มมาชี้ชี้โบชิเบนะลาติน่าของฉันนะฉันส่งมาเองนะคะ <laughs> แล้วนี้เป็นจังหวะที่เม็กซิโกออกมา อืม
ก่อนไลฟ์บอสพูดว่าอะไรนะ
อ่าอันนี้นะคะอันนี้เม็กซิโกออกมานะคะจะเป็นจังหวะแม่ชี่ถ่ายไม่ทันตอนลุงเขาถ่ายไปแล้วหนึ่งรอบนะคะลุงเขาถ่ายไปแล้วหนึ่งรอบแล้วเขาก็เอากล้องลงแล้วก็ยิ้มปริ่มแบบนี้เธอดูดิอ่า
พูดว่าอะไรนะ
เม็กซิโกนะคะเออปิ่มเลยปิ่มเวอร์ปิ่มสุดๆเออหยิบกล้องก็มาถ่ายอีกรอบนึงเออ เลิศเลยล่ะ <laughs> เลิศเลยล่ะทุกคน นี่เมื่อกี้นะคะก็ นั่งเรียงกันแบบนี้เลยนะคะแม่ชี่คุณแม่วีนาแล้วก็คุณย่าแล้วก็คุณป้า <laughs> ดังนั้นเราจะแก้เกมด้วยอะไรคะ
แม่
เราต้องไปให้เยอะ
แต่ตอนแกนประกวดไม่มีใครยืนเลยนะ
ฮะ
ไม่มีใครยืนเลยนะ
อันเนี้ยกินง่ายดีอะอร่อยไหมคะ
ใช่ไหม
อร่อยไหม
อืม
มีมีวุ้นเส้นข้างในไหม
ไม่มีหูร้อน
หมูล้วนเหรอแม่แบบวุ้นเส้นมาด้วยอะ
อืม
ทุกคนกินไส้กรอกอีสานก่อน อืม
ยังไม่ทันเข้าปากเลยถึงอะไรอ่ะ
อืม ใช่วันนี้รู้สามารถที่เก่งมากพี่ดูเอสอยู่ไหนอะทุกคน
อืม ลิ้นหนังหมูมันนานจัง
<laughs> จาก เค เอฟ ซี สู่ไส้กรอกอีสานโทรหาพี่เอสก่อน ใช่ไหมทุกคนร้องไห้กันหมดเลยเมื่อกี้ ปลาบปลื้มมาก ทุกคนขาเราช่วยกันแชร์นะตอนนี้ทุกคนเรา
มีอะไรจ๊ะ
อยู่ไหนคะ
อยู่คอสโมที่มันเป็นศูนย์อาหารใหญ่ๆอะทำไม
เนี่ย
เออ
คอสโม
มีอะไร
อ๋อสรุปพี่กินตรงนี้เหรอสรุปกินยัง
ไปกินไปแล้วริมเกตหกแล้วเพื่อนก็พามาตรงนี้ก็เลยมาตรงนี้ทำไมแกอยู่ไหนมาสิของกินประมาณพันล้านนะ
อ๋อ
ทำไมอ๋อก็จะไปหาร้านเลิศๆกินใช่ไหมแกจะไปไหนอะ จะไปด้วยก็ได้ไปไหน
ก็ พี่กินยังอ่ะ
กินมาหน่อยนึงทำไมอ๋อไม่ได้กินข้าวแกจะกินอะไร แกจะกินอะไรจะไม่แนะนำเพื่อนให้รู้จักเพื่อนสนิท
อ๋อโอเค
อืมเพื่อนสนิทปากร้ายประมาณแกระดับเลเวลแกเนี่ยแหละ แกจะไปไหมอะปอนแป๊บนึงเอ้ยปิวแป๊บนึงปิวแกจะไปไหมฉันจะได้ไป
ใครปากร้าย
อ่ะแกถ้าแกไม่ไปฉันจะปักหลักที่นี่
อ่ะงั้นปากหลักเลยหนูเดินไปหา
เออเดินหาฉันในคอสโมนะคอสโมเป็นร้านกาแฟปะ
โอเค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  โอเคโอเค พูดไม่เคยทันเลยอะทุกคนจริงๆนะคะพี่ลูกเอสคือใครปากร้าย ใครทุกคนว่าใครปากร้าย ระหว่างแม่ชีกับพี่เอสคือใคร เออแล้วระหว่างพี่เอสกับป้าเจคือใคร เลเวล เลเวลความปากร้ายกุ๊ก confirm หน่อยสิ phone in แม่ฟิน phone in แม่ฟิน แม่ฟินแม่ฟินแม่ฟิน ต้องเบาเสียงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนไม่รู้ว่าไลฟ์อยู่
เพื่อนชอบด่าก่อน
เพื่อนชอบด่าก่อน หลับปะวะ
สี่โมง
วันนี้วันอะไรอ่ะ
พุธ
วันพุธ เพื่อนทำอะไรอยู่นะ ทำอะไรอยู่คะ
อาหารเครื่องดื่ม คุยงานคริสต์มาส แก้บัญชีงานแล้วก็กำลังคุยกับพี่ชี่อยู่อะสามอย่างพร้อมกัน
อ๋อโอเคตอนละ
แล้วก็ลองไอ้นี่ด้วยทอดมันกุ้ง
อ๋อทอดมันกุ้งด้วยอ๋อโอเคตอนนี้กระเทยสามแสนแปดหมื่นคนอยากฟังความรู้สึกของแม่ฟีนหลังจากที่เห็นคลิปน้องวีนาเดินไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
เอ่อโอ้โห น้ำตาไหลเป็นสายเลือด ความรักชาติพุ่งพล่าน ดีใจที่เกิดเป็นคนไทย แล้วก็นี่แหละตัวแทนประเทศไทยที่แท้จริง ถ้าวีนามง ส่งฟรีสิบวัน
เฮ้ยคุณพูดแล้วนะ
โอ้โหเบาๆซับๆเรื่องแจกนี่เก่งมากนะบอกเลย ถ้าใครยังไม่รู้นี่บอกเลยนะ
โอเค ได้ เดี๋ยวเมาต่อ
แล้วก็ ฝากเอ้ยมีคาเฟ่ด้วยนะคะ
อ่าฝากโอยมี่ค่ะเฮ้ยวันนี้หนูทำหน้าที่ดีมากเลยนะ
กับทุกคนที่ดูอยู่
มีหลายคนมากเดินมาถามหนูพี่ฟีนไปไหนหนูบอกว่าแม่มอร์ฟีนเข้าคาเป้าคาเฟ่ค่ะอย่าลืมไปเที่ยวด้วยนะคะทุกคนบอกเออไปได้เดี๋ยวแม่เดี๋ยวหนูไปแม่ทุกคนพูดอย่างนี้นะ กระเทยจะหลอกเราไหม
เราไม่ หลอกกันอยู่แล้วค่ะอยู่แบบไม่รู้หรอกกันไม่จักกัน
อ๋อหลอกเรา อ๋อโอเคโอเคมันหลอกเราเนาะโอเคโอเค โอเค
จะมานี่เมื่อไหร่
เดี๋ยวไปวันที่ <laughs> ยี่สิบสี่
อืม
เดี๋ยวกลับบ้านก่อนยี่สิบเอ็ดเสร็จแล้วกลับบ้านก่อนโอเคเดี๋ยวโทรหาใหม่นะ
โอเคค่ะเลยค่ะ
จ้าจ้า กระเทยบอกไปวันนี้กระเทยหลายคนมากเลยนะบอกว่าจะไปเที่ยวคาเฟ่แม่มอร์ฟีนหลอกใช่ไหม แม่มอร์ฟีนบอกว่ายังไม่เข็ดอีกหรอกระเทยหลอก <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวแม่จะไปแล้วเดี๋ยวแม่จะทานข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะไปไลฟ์หน้าบรรยากาศเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวก่อน prelim จะไปไลฟ์หน้าบรรยากาศหน้าฮอโอเคไหมคะเดี๋ยวเจอกันนะทุกคนค่ะประมาณหกโมงเดี๋ยวขึ้นไลฟ์อีกทีนึงหรือว่าถ้าเจอพี่เอสก่อนเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์อีกทีนึงเดี๋ยวเปลี่ยนชุดด้วยเออเดี๋ยวให้ดูชุดสวยๆนะคะบ๊ายบาย